สวัสดีค่ะพี่น้องปองปายสุผู้สุคนเนาะค่ะเนาะมาพบพ้อกับกินไปแซ่บไปคือเก่าแล้วจ้ะพี่น้องจ้ามื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายนะจ้ะเนาะ มื้อนี้ก็สิพามากินอัน ข้าวเหนียวมะม่วงนะจ๊ะข้าวเหนียวมะม่วงจ้ะนี่จ้ะพี่น้อง ข้าวเหนียวมะม่วง เอาอันเพิ่มน้ำตาลให้ร่างกายพี่น้องจ้ะ มาจ้ะบ่มีหยังหลายช่วงนี้ก็บ่ค่อยได้เฮ็ดคลิปเนาะพี่น้องจ้ะ ค่าตายุ่งยากหลายอย่างปวดหัวหลายอย่างนะจ๊ะพี่น้องจ้ะ อันก็อย่าเฟิ่มลืมกันเด้อพี่น้องจ้า ฝากเป็นกำลังแรงใจให้กันคือเก่าล่ะจ้ะพี่น้อง อันพี่ๆน้องๆเพิ่นเข้ามาหากะ บ่ลืมเด้อจ้ะบ่ลืมจ้ะจังใดก็กลับไปหาคือเก่าจ้ะกลับไปหาพี่ๆน้องๆทุกทุกคนคือเก่าเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะแต่ว่าช่วงนี้ก็ยากแน่นิดนึงบ่ค่อยได้ลงคลิปเนาะพี่น้องจ้ะ จังใดก็อย่าฟ้าวลืมกันเด้อพี่น้อง ค่ายากหลายอย่างพี่น้อง อันเรื่องโควิดมาส่งกำลังใจให้พี่ๆน้องๆทุกทุกคนเนาะจ้ะเนาะให้ผ่านวิกฤตช่วงนี้ไปได้ให้ได้ไปไวๆเนาะจ้ะพี่น้องจ๋าขอให้ทุกอย่างทุกอย่างดีขึ้นเร็วๆเนาะจ้ะพี่น้องจ๋าผ่านวิกฤตสู้ๆไปด้วยกันเนาะจ้ะเนาะเป็นกำลังใจให้กันเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า ช่วงนี้ก็ได้ยากหลายอย่างเนาะพี่น้อง ส่งกำลังใจไปทางบ้านนำเด้อจ้ะเด้อทางบ้านลักดานเนาะจ้ะเนาะพี่ๆน้องๆทุกทุกคนตอนนี้กับอันหมู่บ้านก็ได้ทำการปิดเป็นที่เรียบร้อยปิดหมู่บ้านนะจ๊ะเนาะเพราะว่ามีคนติดเชื้อหลายเนาะจ้ะพี่น้องจ๋าก็ส่งกำลังใจไปทางบ้านเนาะค่ะเนาะขอให้ทุกคนปลอดภัยแล้วก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยรักษาสุขภาพร่างกายดีๆเนาะจ้ะพี่น้องจ๋าผ่านวิกฤตช่วงนี้ไปด้วยกันสู้ๆไปนำกันเนาะจ้ะพี่น้องจ๋าเราจะผ่านมันไปด้วยกันเนาะพี่น้องเนาะส่งกำลังใจให้ทุกทุกคนเนาะจ้ะเนาะ อัน พี่ๆน้องๆทุกๆคนให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงดูแลสุขภาพร่างกายเนาะค่ะกินร้อนช้อนกลางล้างมือกินร้อนช้อนกลางล้างมือเนาะค่ะเนาะพี่น้องจ๋าแล้วก็แอลกอฮอล์แล้วก็พกเจล พกติดตัวเนาะค่ะเนาะพี่น้องจ๋าคันหม่องใดบ่เป็นตาไปก็อย่าไปเนาะจ้ะพี่น้องเนาะหม่องใดเป็นชุมชนหม่องใดเป็นที่แบบว่าคนอยู่หลายๆก็บ่หลีกเลี่ยงได้ก็หลีกเลี่ยงเนาะพี่น้องเนาะ มาจ้ะมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะจ้ะมาส่งกำลังใจพี่ๆน้องๆทุกๆคนคืออันทุกๆคนให้ผ่านวิกฤตช่วงนี้ไปให้ได้เนาะพี่น้องนะ อยู่อย่างระมัดระวังเนาะพี่น้องเนาะ มาจ้ะมากินนั่น ข้าวเหนียวบักม่วงนำกันเนาะพี่น้องจ้ะ นี่จ้ะ ข้าวเหนียวมะม่วง พี่น้องมากินนำกันแซ่บๆนี่จ้ะโมม <laughs> หวาน บ่ได้เฮ็ดเองดอกจ้ะพี่น้องไปซื้อเพิ่นมาจ้ะ คิดฮอดคิดถึงคือเก่าล่ะพี่น้องจ๋าคิดฮอดคิดถึงทุกๆคนคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ ส่งกำลังแรงใจให้กันคือเก่าเป็นนั่น กำลังแรงใจให้กันเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า มาจ้ะ เป็นจั่งใดเนาะทางประเทศเนาะพี่น้อง สู้ๆกันทุกคนเด้อจ้ะเด้อ คำใหญ่ๆพี่น้อง ลำพังตัวของเองก็ บ่ค่อยได้ออกไปไสจ้ะพี่น้องอยู่แต่ในห้อง ลงไปกินข้าวแล้วก็ขึ้นห้องจ้ะพี่น้อง ช่วงนี้ก็ ดูแลสุขภาพร่างกายเป็นพิเศษพี่น้องจ้ะ หวังว่าทุกอย่างก็จะดีขึ้นในเร็วๆเนาะพี่น้องเนาะ ข้าวเหนียวมะม่วงนะจ๊ะพี่น้องช่วงนี้ก็สิมีบักม่วง มีทุเรียนนะจ๊ะ หวาน บ่ค่อยได้ลงคลิปพี่น้อง ค่ายาก มาจ้ะมากินนำกัน ส่งกำลังใจให้พี่ๆน้องๆปลอดภัยสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะจ๊ะ บักม่วงน้ำดอกไม้พี่น้อง ข้าวเหนียวเคิ่งโลจ้ะพี่น้อง มะม่วงสองหน่วย <laughs> โมมจ้ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคือเก่าแล้วจ้ะพี่น้อง ฝากเป็นกำลังแรงใจให้กันต่อๆไปเนาะพี่น้องเนาะ โมมจ้ะ ข้าวเหนียว เพิ่นเฮ็ดมันๆจ้ะพี่น้อง แซ่บจ้ะ มะม่วงคือสิบ่หมดพี่น้อง ข้าวเหนียวหมดแล้ว โมมจ้ะพี่น้อง คำนี้สิลาไปแล้วจ้ะ บ่อยากอัดหลายนาทีจ้ะพี่น้อง ข้าวเหนียวมาแล้ว เลี้ยงกับบักม่วงพี่น้อง ส่ำนี้ล่ะจ้ะพี่น้อง มาฝากไว้ส่ำนี้ล่ะจ้ะ มากินนั่นข้าวเหนียวมะม่วง บักม่วงสู่เบิ่งเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ ช่วงนี้ก็หน้าบักม่วงแล้วก็หน้าทุเรียนเนาะจ้ะพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม มันเป็นกำลังใจให้กินไปแซ่บไปนำแน่เด้อจ้ะพี่น้องเนาะ ขอบคุณพี่ๆน้องๆทุกๆคนที่เข้ามาติดตามและรับชมเนาะจ้ะ แล้วก็สัญญาว่าจะกลับไปหาพี่ๆน้องๆทุกๆคน ยังบ่ทันลืมเด้อจ้ะเด้อ อันบ่ทันลืมแล้วก็ยังสิกลับไปหาพี่ๆน้องๆเหมือนเดิมเหมือนเคยเนาะจ้ะ เพราะว่าช่วงนี้ก็ยากๆเนาะจ้ะเนาะ ส่งกำลังแรงใจให้พี่ๆน้องๆทุกๆคนให้ผ่านวิกฤตไปให้ได้ด้วยดีเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า ขอให้ทุกอย่างดีขึ้นในเร็ววันเนาะจ้ะเนาะพี่น้องจ๋า เป็นกำลังแรงใจให้กัน ส่งกำลังใจให้กันเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า คลิปนี้น้องกินไปแซ่บไปก็สิได้ลาไปแล้วเนาะจ้ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดซับสไครบ์คือเก่าแล้วจ้ะ เป็นกำลังแรงใจให้กันเนาะจ้ะเนาะ อย่าลืมฝากอันเป็นกำลังแรงใจให้กินไปแซ่บไปแฟนเพจนำแน่เด้อจ้ะเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้ลาไปแล้วจ้ะ พ้อกันคลิปหน้า ส่งกำลังใจให้กันนะคะ พ้อกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ